เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวนสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกอยู่นะครับ บ้านพร้อมที่ดินนะเป็นที่ดินโฉนด เนื้อที่ สามร้อยยี่สิบเอ็ด ตารางวา กับบ้านสวยๆหนึ่งหลัง มีต้นไม้หลากหลายชนิดนะครับ เป็นสไตล์บ้านสวนครับ พื้นที่กว้างๆ ติดถนนคอนกรีตนะครับ ถนนกว้าง ไฟฟ้าประปาพร้อม อยู่ในชุมชนครับ มีเพื่อนบ้านไม่เปลี่ยว ไม่กันดารครับ ไม่น่ากลัว อยู่อาศัยได้ บ้านเดี่ยวชั้นเดียว ขนาด สอง ห้องนอน หนึ่ง ห้องครัว หนึ่ง ห้องน้ำ ตัวที่ดินก็ปลูกต้นไม้ไว้หลายชนิดครับ ปลูกต้นไม้ไว้หลายอย่าง ร่มรื่น อากาศดีมาก มองเห็นวิวภูเขาด้วยครับ ที่ดินห่างจากวัดประมาณ สามร้อย เมตรเท่านั้นเอง ใกล้แม่น้ำ ห้าร้อย เมตรครับ ห่างจากถนนสีเลน นิดเดียวครับ ประมาณ หก กิโลเมตรได้ครับ ห่างจากน้ำตก หก กิโลเมตร รูปแปลงเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ สวยงาม ด้านหน้าเป็นถนนคอนกรีตเข้าจากลาดยางไปไม่ไกลครับ ตามนี้เลยนะครับ ตัวบ้านก็ยังสวยครับ บรรยากาศด้านนอกเนี่ยครับ วิวภูเขาใกล้วัด แค่ สามร้อย เมตรเท่านั้นเอง ใกล้วัดตรงนี้ สามร้อย เมตรเท่านั้นนะครับ ถนนคอนกรีตด้านหน้าครับ ซอยเข้ามาจากถนนลาดยาง เข้ามาไม่ไกลครับ ห่างน้ำตกไทรโยค หก กิโล แปลงนี้อยู่ตำบลวังกระแจะครับ อำเภอไทรโยค จังหวัดกาญจนบุรี ใกล้น้ำตกนะครับ สนใจไปดูสถานที่จริงก่อนได้ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตาม กดถูกใจไว้ด้วย มาชี้เป้าไว้เลือกซื้อประจำ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ